ถ่ายรูปก่อนไหม โอ้โหบรรยากาศในกระท่อม บรรยากาศค่ะจุดถ่ายรูปเยอะแยะเลยค่ะ ไปเที่ยวครับปู่ย่า พา กินอาหารที่ไปนามานะคะดีค่ะตามไปเลยค่ะที่ชุมแพนะคะ รอบๆก็จะเป็นทุ่งนานะคะ นี่ค่ะเห็นไหมคะ โอ้โหทุ่งนาสวยมากเลยค่ะกำลัง ทำนากันเป็นกล้า นะคะบรรยากาศสุดยอดมากเลยค่ะ ตรงนั้นน่าจะเป็นภูเวียงนะคะที่เรามองเห็น นี่ค่ะ เราดูบรรยากาศรอบๆกันนะคะนี่เดี๋ยวเราจะพาไปข้างในกันนะคะ ค่ะ ตามเราไปเลยค่ะห่างไกลโควิดเขาบอกว่านั่งทานไกลๆกันได้ สวัสดีครับ <laughs> นี่ค่ะ เป็นไงมีอะไรมั่งลูก
แซลมอนด้วย
ไป
ย่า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 
เดี๋ยวเดี๋ยวครับ
แป๊บ
ครับผมมียำแซลมอนด้วยเหรอลูกว้าววันนี้มีเมนูอะไรอร่อยอร่อย ว้าว ปู่ขาขอไปนี่ก่อนนะ ถ่ายรูปก่อนไหม มีที่จุดถ่ายรูปด้วยค่ะเห็นไหมคะนี่ นี่ค่ะ ว้าวน้ำก็สวยค่ะ บรรยากาศดีมาก นี่ค่ะมาค่ะ จะพาไปนะคะ เราไปได้หลายทางนี่เรามาทางขวามือค่ะ ว้าวมีจุด ชมวิวด้วย นี่ค่ะเห็นไหมคะ จุดชมวิวค่ะ เห็นไหมคะสุดยอดมากเลยค่ะ แล้วก็ตามไปเลยค่ะ มีที่ถ่ายรูปด้วยนะคะ เห็นไหมคะ เป็นสะพานไม้แข็งแรงมากเลยค่ะ นี่เห็นไหมคะที่จุดถ่ายรูปค่ะ ไปนามาชุมแพค่ะเห็นไหมคะ นี่ค่ะตรงโน้นเป็น นะคะที่สั่งอาหารแล้วก็เป็นที่นั่งทานได้ด้วยค่ะที่เรามองเห็นนะคะ มีน้ำพุน้ำสวยมากเลยค่ะ แล้วตรงนี้ก็จะเป็นซุ้มๆค่ะ มีจุดที่เราถ่ายรูปชมทุ่งด้วยเห็นไหมคะบรรยากาศถ่ายรูปกันค่ะ ว้าว เห็นไหมคะขึ้นไปถ่ายรูปบนนั้นได้ค่ะ นะคะโอ้โห โอ้โหสวยมากเลยค่ะ ที่ไหนคะที่ไปนามาชุมแพ เห็นไหมคะขึ้นไปถ่ายรูปข้างบนได้ค่ะ ชมบรรยากาศชมวิวทิวทัศน์ได้เลยค่ะ อยู่ริมทุ่งนา อ่า ระหว่างชุมแพไป ชัยภูมิค่ะ เห็นไหมฮะ ออกมาก็ประมาณสิบกิโลได้ไหมฮะ นี่ฮะ สุดยอดของบรรยากาศ ห่างค่ะ ไม่ต้องกลัวโควิดค่ะ ไกลกันมาก แต่ละจุด ว้าว สุดยอดเลยค่ะ ดูทุ่งนาชมทุ่งนา เนี่ย ถ้าข้าวขึ้นเขียวๆมากเนี่ยจะสวยมากเลยค่ะ มาแล้ว หนุ่มนั่งตรงไหนครับ อ่ะป่ะป่ะป่ะเดี๋ยวย่าตามไปบรรยากาศสุดยอดมากเลยค่ะ
นะครับ
ไป นอนค่ะ ตามคุณปู่ไปเลยค่ะ เนี่ย นี่เห็นไหม เราจะไปกระท่อมที่สิบกันนะคะมองเห็นข้างหน้า ว้าว ปู่ขาทำไมไม่เอากระท่อมสุดท้ายล่ะคะ นั่น
ว่าเอาตัวนี้
นี่นะลูกสุดท้ายเขาไม่มีคนมาแล้ว มาลูกมามาตรงนี้ดีกว่ามา ว่าไม่มีคนไง ว้าว โอ้โหบรรยากาศในกระท่อม นี่ค่ะเข้าไปทานอาหารในนี้เลยค่ะ ดูดูบรรยากาศค่ะ อ่าเอาอะไรนะครับ สเต็กตัวไหนลูก
ตรงนี้
อ่าโอเคเอาตัวนี้
เอาตัวนี้หนึ่งหนึ่ง
ครับสเต็กหมูหนึ่งย่าขอเป็น
งั้นพี่ขอเลือกให้
สลัดได้ไหมอะไรครับแต่ขอเป็น เป็นอ่อนๆนะลูก
คิดเลือกให้เลย
มีสลัดอะไรลูก
พี่เลือกให้ งั้นย่าของย่าคืนนี้เลย
ไม่ไม่ไม่มันเผ็ดเอาสลัดกุ้งกรอบ ครับ
อันนี้อะไรเนี่ย
ปูอะไรครับ
เอาของหวานด้วย
ปูอะไรครับ
อันนี้อะไรเอ่ย
มีบิงซูไหม น้ำแข็งใส อ๋อ อ๋อโทสเหรอ อ๋อ เดี๋ยวได้กินนี้ก่อนเนาะค่อยสั่งเนาะตรงนั้นอะไรอ่ะ
อะไร ข้าวเหนียวมะม่วงหรืออะไร
อะไร ตอนนี้เราอยู่ที่ไปนามาชุมแพขอนแก่นนะคะ
อ้า
บรรยากาศดีมากเลยเห็นไหมคะเป็นหลัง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 ค่ะ
ขาโยนไปน้ำ
มันเป็นบรรยากาศที่ดีมากๆเลยอยู่ที่ไหนคะคุณปู่คุณหลาน
ร้านอยู่ที่ไหนตอบสิร้านตอนนี้อยู่
ไปนามา
ไปนามาอยู่ที่ไหนเอ่ยไปนามา อยู่ชุมแพขอนแก่นใช่ไหมครับ เห็นไหมคะบรรยากาศสุดยอดมากเลยค่ะ ว้าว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  โอ้โห เห็นไหมคะ บรรยากาศสุดยอดมากเลยค่ะ แล้วเราจะพาเดินไปดูทางโน้นนะคะแล้วจะเดินกลับมา ค่อยไปดูอาหารกันนะคะเราสั่งอาหารไปแล้วค่ะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเราจะไปถ่ายรูปตรงโน้นกันนะคะ
ค่ะ มีจุด
อะไรนะนี่ smoking โอ้โหที่สูบบุหรี่ด้วยนี่ค่ะ เป็นซุ้มเล็กๆนะคะนี่ค่ะ
พามาดูด้านนี้ค่ะ
ว้าวน้ำสวยมากเลยค่ะ เห็นไหมสองหนุ่ม โบกมือหน่อยค่ะสองหนุ่มค่ะ ว้าวสวยมากหันหน้ามาเร็ว เร็วหันหน้ามาจะถ่ายรูปให้นะคะหนึ่งสองสาม คุณหลานกล้าทำไหมคุณหลานกล้าทำไหมคุณหลานมาใกล้ๆคุณปู่ค่ะ <laughs> เอาปลาตอดที่ไหนแล้วครับอาหารมาแล้วครับ อ่าอาหารมาแล้วโอ้โห บรรยากาศไกลกันค่ะเป็นซุ้มที่ไกลกันค่ะ เห็นไหมคะ บางครอบครัวก็ มาเอาลูกเอาหลานมา เที่ยวกัน นะกับข้าวเยอะค่ะ บรรยากาศดีติดถนนใหญ่ค่ะทางไป ชุดระหว่างชุมแพชัยภูมินะคะ นี่ค่ะ ว้าวบรรยากาศสุดยอดมากเลยค่ะ นี่ค่ะซุ้มของเราซุ้มสุดท้ายเลยค่ะอยู่ตรงโน้นอยู่ข้างหน้าก็จะเป็นจุดถ่ายรูปกับทุ่งนานะคะ ภูเขาที่เราเห็นน่าจะเป็นภูเวียงค่ะ เห็นไหมคะตรงโน้นค่ะ โอ้โห ชมทุ่งกันค่ะ นี่ค่ะ บรรยากาศดีมาก อากาศก็ดีค่ะวันนี้ไม่แดด เราจะพาไปเซลฟี่กันตรงนู้นนะคะเราเห็นค่ะ นะคะ อาหารตัวแรกมาแล้วค่ะ ข้าวผัดกุ้งนะคะ นี่ค่ะ
ปู่น่าจะชอบกินนะเบียร์
ไหน ว้า ปู่ชอบอยู่แต่ไม่ใช่วันนี้ใช่ไหมปู่
อู้น่ากินจังเลย ว้าวเดี๋ยวย่าให้กินด้วยครับ นี่คือสลัดกุ้งกรอบนะครับ
อาหารที่เราอย่างหลังที่สามนะคะมาแล้วค่ะ ว้าว อร่อยไหมครับคุณหลาน อร่อยไหมครับ มาค่ะ
ยกเลย
ชมบรรยากาศ ของร้านกันค่ะ ว้าว บรรยากาศดีค่ะ ไหนคะน้ำก็สวย ว้าว นี่อีกมุมหนึ่งค่ะ ดูค่ะ มาแล้วก็มากินบรรยากาศกันนะคะถ่ายรูปค่ะจุดถ่ายรูปเยอะแยะเลยค่ะ ข้างบนก็ขึ้นไปถ่ายรูปได้นะคะ เห็นไหมคะ นั่งกินถ่ายรูปได้ถ้าไม่มีฝน วันนี้จะมีฝนปรอยๆนะคะ ว้าว ด้วยค่ะนี่ มี ชิงช้าให้เด็กเล่นด้วย ตรงนี้ค่ะ จุดนี้ ว้าว มุมน่ารักน่ารักนะคะ บรรยากาศค่ะ สวยงาม มีน้ำพุด้วย ทุ่งนาภูเขา นะคะ บรรยากาศสุดยอดเลยค่ะ นั่งเล่นได้ ว้าว ตอนเย็นน่าจะนั่งทานข้างบนได้ค่ะ เห็นไหมโอ้บรรยากาศสุดยอดเลยค่ะ ตอนค่ำๆเย็นๆนะคะ ดูค่ะดู ว้าว วิวสวยมากเลย เห็นไหมคะ วิวสวยมากเลยค่ะ ว้าว วิวสวยมากเลยค่ะ นะคะ สวยมาก ว้าว สวยมากเลยค่ะ สวยค่ะสวยทุ่งนา ถ้าข้าวออกรวงยิ่งจะสวยนะคะนี่ เดี๋ยวจะพามาชมอีกทีนะคะ ตอนข้าวออกรวง โอ้โห เป็นไงคะบรรยากาศ สุดยอดไหมคะ ว้าว บรรยากาศคงฟินสุดๆเลยล่ะ ว้าว ว้าว ดูค่ะ ดูกันหลานค่ะ ว้าว เก่งจังเลย เสียวไหมลูก เสียวไหม หวาดเสียวไหม ว้าว นั่งสูงๆ ดีมากเลย น่ารักคุณหลานดีมากเลยนะคะ โอ้โห บรรยากาศสุดยอดเลย ปู่หลาน ปู่พาหลานเที่ยวเหรอคะวันนี้เนอะบรรยากาศสุดยอดจังเลยค่ะ เดี๋ยวก็สบายตัวจังเลยนะคะ
ที่เรามองเห็นนะคะ เวียงนะคะที่จะพาไปเที่ยวนะคะ เห็นว่ามีวัดสวยด้วยค่ะ
ว้าว ตรงนี้เห็นบรรยากาศสวยมากเลยค่ะ เห็นภูเขา